สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดนะคะ ก็วันนี้เป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจโดยการที่เราเลื่อนฟีดไปหลายๆฟีดเราเจอหัวข้อนี้เนาะ โอเค เราก็อยากที่จะทำขึ้นมาเนาะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนผ่านมาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ สามารถผ่านไปได้เลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกัน อืม เราจะมี Pick a Deck ให้เลือกสามกองนะ กองที่หนึ่ง สำรับที่หนึ่งอะ Pick a Deck นะ สำรับ สำรับที่หนึ่งจะเป็นสำรับนี้ สำรับที่สองจะเป็นสำรับนี้นะ ไพ่ทาโรต์ สำรับที่สามจะเป็นสำรับนี้นะ โอเค เรามาดูหัวข้อกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณท่านอยากสื่อสารสิ่งใดท่านเป็นใครเนาะ โอเค กองที่หนึ่งเลย สำรับที่หนึ่ง ไม่อำ ไม่อำ ไม่นำไปงมงายนะคะ ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณกองที่หนึ่งท่านอยากสื่อสารสิ่งใดท่านเป็นใครเนาะ Five of Wands อืม เขาบอกว่าช่วงเนี้ย สถานการณ์ของคุณน่ะ มันก็จะมีเรื่องยุ่งๆวุ่นวาย แต่ก็จะมีคนยื่นมือ ยื่นมือมาช่วยคุณนะ แล้วก็ เอ่อ ปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอ คุณจะสามารถจัดการได้ งานที่คุณลงมือทำจะสามารถผ่านพ้นไปได้ อย่างสำเร็จ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณน่าจะมีหลายองค์นะ อืม น่าจะเกี่ยวกับ นักรบ นักต่อสู้ อย่างเงี้ยด้วย อืม อาจจะได้เดินทางนะคุณน่ะ มีการเดินทางอยู่บ่อยๆเนาะช่วงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต อืม มีคนมามอบโอกาสแล้วก็ช่วยเหลือคุณจริงๆนะช่วงเนี้ย แต่ให้คุณเปิดรับโอกาสเนาะ เขาบอกว่าท่านบอกว่าคุณน่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ลุยมุ่งมั่นตั้งใจเนาะ เออ ให้เปิดรับ เอ่อ โอกาสดีๆ อืม ยอมรับการช่วยเหลือจากบางคนบ้าง คนที่เข้ามา อืม ท่านรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งเนาะ แต่บางทีอะความสามารถบาง บางอย่างก็ต้องทำงานเป็นทีม เออ มีการร่วมมือกันอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ การติดต่อสื่อสาร การเจรจาดีค่ะ ทั้งทางโลกออนไลน์หรือว่าต่างชาติต่างภาษาเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ น่า น่าจะเป็นนักรบ ประมาณนี้สายนักรบเนาะ แต่ว่ากองนี้มีหลาย มีหลายท่าน มีหลายองค์ The Moon อืม แล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรด้วยกองนี้ อืม พอจะดีจะดีก็มีแบบ อาจจะเป็นกรรมเก่าอะเข้ามาแทรก ก็หมั่นทำบุญนะคะ ช่วงนี้ก็จะดี อ่ะ เดี๋ยวเปิดต่อ แต่คุณจะมีโชคลาภทางการเงิน อืม ในสิ่งที่คุณลงมือทำไว้ หรือว่าไปขอสินเชื่ออะไรกับใครไว้ คุณก็จะได้เนาะ แล้วค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย อืม ช่วงนี้ อืม กองนี้นะ มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายนักรบ แล้วก็เหมือนมีปู่ฤาษีอย่างเงี้ย เกจิอาจารย์อย่างเงี้ย มี อืม บางคนก็ชอบศึกษาหาความรู้ชอบร่ำ ร่ำเรียน เออ อยากได้สิ่งใด อยากรู้สิ่งใดก็ค้นคว้าได้เนาะ หรือว่ามีคนเก่งคนดีๆ คนที่มีความรู้สูงๆอ่ะ มาคอยแนะนำคุณอยู่ตลอด อืม ตอนนี้ลุยเลยค่ะ อยากทำอะไรลุยลงมือทำ มีคนช่วยเหลือ มีคนให้ความร่วมมือนะ อ่ะ King of Wands อืม จริงๆ งานของคุณอาจจะดี จะเติบโตเนาะ แล้วก็จะมั่นคง ขอให้ลุยให้สู้ค่ะ ประมาณนี้ช่วงนี้ถ้าบางคนรู้สึกว่าพอจะดีจะดีแล้วมันก็มีอะไรมาขัดขวางก็ให้ไปทำบุญนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณอาจจะติดเจ้ากรรมนายเวร ท่านช่วยคุณได้ตามบุญตามบารมีตามกำลังที่คุณเคยทำไว้ อืม ทุกคนมีฐานที่ เอ่อ สร้างมาไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคุณอาจจะได้เงินแน่นอน อาจจะได้โชคลาภจากการลงมือทำหรือการศึกษาหาความรู้ เดินทาง การติดต่อสื่อสาร อย่างเงี้ย ได้หมด อืม ไปขอสินเชื่อใครก็ได้ ช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินก้อนใหญ่ นะคะ โอเค สรุปเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ เอ่อ ที่ดูแลคุณน่ะ ท่านอยากสื่อสารสิ่งนี้เนาะ ส่วนมากจะเป็นสายนักรบ เทพทางการเงิน แล้วก็เกจิอาจารย์ พ่อปู่ฤาษีอย่างเงี้ย บางคนบูชาตามนี้เนาะ อย่างที่พูดมา อืม ก็ ค่ะ ก็ไม่ว่าจะคิดการทำ ทำการสิ่งใดขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเนาะ มีคนช่วยเหลือคุณ ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา โอเคค่ะ กองที่หนึ่งก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เรามาต่อกองที่สองกันเลย กองที่สองเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณ แล้วท่านเป็นใครองค์ใดเนาะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณนะคะ กองที่สอง Judgment อืม คุณอาจจะมี บุญเก่าเนาะกองนี้ Judgment อืม ดูจากหน้าไพ่ทาโร่นี่ อาจจะเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตามคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คุณอาจจะเคยรับใช้เขาหรือว่า เอ่อ ท่านเนาะ อยู่กับท่านอย่างเงี้ย เออ แล้วท่านก็กลับมาดูแลคุณปกป้องคุณ บางคนมีบรรพบุรุษนะ บรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางคอยดูแลปกปักรักษา Fireball อืม เกี่ยวข้องกับเจ้าที่เจ้าทางด้วยค่ะ กองนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ เป็นคนที่มีปัญหามีเรื่องให้จัดการอยู่ตลอดเวลา อาจจะจะต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ เป็นส่วนใหญ่ มีความยุ่งวุ่นวายในชีวิตบ้าง แต่ก็สามารถจัดการได้อย่างดี อืม จริงเกี่ยวกับเจ้าที่จริงๆอ่ะกองเนี้ย Seven of Wands of Well อืม เขาบอกว่ากองเนี้ย ถ้าคิดที่จะลงทุนน่ะ ลงทุนได้ มีโอกาสที่จะได้ผลกำไร ได้ผลผลิตนะ บางคนที่คิดที่จะลงทุนทำสิ่งต่างๆอยู่ตอนนี้เนาะ อืม สู้ได้ลุยได้ The Chariot อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์กองนี้ก็เป็นเจ้าที่เป็นนักรบเหมือนกันค่ะ แล้วก็เทพเนาะ เทพเทวา อืม แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคู่เนาะ เกี่ยวกับการเงิน ช่วงนี้งานหนักนะคะ แต่ว่างานหนักจะต้องลุย จะต้องสู้ จะต้องอดทน แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ เหมือนคุณน่ะ เหมือนมีปัญหาอะไรที่ยังจะต้องแก้ไขเนาะ เออ ที่ยังรู้สึกกังวลอยู่ตอนนี้ เหมือนภาระหน้าที่ของคุณน่ะ อืม มันทำให้คุณเหนื่อย บางครั้งก็อึดอัด แล้วก็บางทีทำงานไปอะ ลงทุนไป มันมีความรู้สึกขาดแคลนอยู่ในใจเนาะ แล้วก็มีความเหนื่อยล้าอยู่ในใจ แต่ อืม ท่านบอกว่าปัญหาทุกอย่างอะมันจะผ่านพ้นไปได้เนาะ เออ เรื่องการเงินที่คุณกังวลอยู่อะ อืม จะดีขึ้น จะมีเพื่อนฝูงหรือกัลยาณมิตรนะที่รักใคร่อะเข้ามา เอ่อ ช่วยเหลือคุณเนาะ โอเค ประมาณนี้ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดก็คือ อ่ะ ช่วงนี้คิดที่จะจัดการลงมือทำสิ่งต่างๆ เรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ย คิดที่จะลงทุนก็ลงทุนได้ การงานก็เหนื่อยค่ะ หนัก แต่ว่า เอ่อ มันจะดีขึ้นเติบโตขึ้นเนาะ ขอให้คุณน่ะ เอ่อ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็รอบคอบในการใช้เงินเก็บเงินเนาะ อืม การเงินของคุณจะดีขึ้น ถ้าสมมุติว่าคน ที่กังวลเรื่องการเงิน แต่การงานน่ะไม่ต้องกังวลค่ะ ถึงมันจะเหนื่อย มันจะยาก แต่คุณจะได้รับผลกำไรจากตรงนั้นน่ะเป็นอย่าง ได้เป็นอย่างดีนะ ได้ ได้ผลตอบแทนน่ะ อย่างที่น่าพอใจอะ แต่ก็ต้องเหนื่อย จะต้องจัดการ จะต้องไฟอะ เออ ในการ เอ่อ ในการที่จะดำเนินการ กิจการงานของคุณเนาะ หรือว่าสายงานของคุณ อืม ก็กองนี้ก็ไม่ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องการเงินเหมือนจะลำบากเนาะ เหมือนจะเหนื่อย แต่จะมีเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนผลบุญผลกุศลที่คุณทำไว้อะเนี่ย เหมือนคุณ ปลูก เห็นไหม เหมือนปลูกพืชไว้แล้วคุณก็ได้รับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้เนาะ เออ บางคนถ้าจะเดินทางเนาะก็ดีค่ะ ช่วงนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ ให้บอกเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าให้บอก อ่า ให้เช็คยานพาหนะ หรือว่าบอกกล่าว เอ่อ แม่ย่านางอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเดินทางได้อย่างปลอดภัย โอเคค่ะ โอเค กองนี้ก็จบแล้วนะคะ สรุป สรุปไหม สรุปก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กองนี้ก็คือจะเป็น บรรพบุรุษ แล้วก็เทพที่เทพเทวาที่คุณทำบุญไว้ในอดีตชาติเนาะ ติดตามมา เจ้าที่เจ้าทาง สายนักรบ สายเทพทางการเงิน เทพที่เป็นคู่อะค่ะ อย่างเงี้ย ถึงคุณจะเหนื่อยเรื่องการเงินอะ บอกเลยว่าคุณจะไม่ลำบาก พอเงินคุณจะหมด พอปัญหาจะหมด คุณก็จะมีเข้ามาเนาะ แต่ขอให้ประหยัดรอบคอบ รายรับรายจ่าย เออ ก็จะดีกับคุณในอนาคตมากกว่านี้เนาะ โอเค ก็ จบแล้วนะคะสำหรับกองที่สอง เราไปดูกองที่สามกันเลย คุณค่ะ กองที่สามก็จะเป็นสำหรับนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ เอ่อ ที่ดูแลคุณ ท่านอยากสื่อสารสิ่งใด ท่านเป็นใครองค์ใด ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค อืม Five of Cups อืมอืม ท่านบอกว่าช่วงนี้มันมีปัญหาให้แบบรู้สึก นอยๆเศร้าๆเหนื่อยๆล้าๆบ้างเนาะเออแต่คุณเป็นคนมีเซนส์มี ญาณหยั่งรู้ที่ดีอืม บางทีทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำเหมือนเล่นๆน่ะแต่ มันเหมาะกับคุณนะอืมคุณไม่เหมาะกับการที่จะต้องทำอะไรจริงจังเนาะเออ การเดินทางดีค่ะ อืมอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเครื่องดื่มอย่างเงี้ยจะดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์กองนี้เป็นเด็กค่ะเออแล้วก็ อาจจะเป็นกุมารทองเป็นเป็นเด็กอะที่คุณบูชานับถือแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคู่เนาะ เออเป็นคู่ที่อยู่ในน้ำก็ได้สายพญานาคอย่างเงี้ย พ่อปู่แม่ย่าได้ แล้วก็ เออ เหมือนคุณอะต้องการความมั่นคงเนาะเออ หรือว่าบางคนน่ะมีงานที่ทำอยู่แล้วที่เป็นเงินเดือนอย่างเงี้ยเออก็เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ดีค่ะถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาคู่รักอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง ให้เชื่อญาณหยั่งรู้ของตัวเองเนาะ การเงินเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้อง balance รายจ่ายรายรับรายจ่ายมีเข้ามือซ้ายออกมือขวาบางคนแต่ก็ ก็สามารถจัดการได้ผ่านไปได้ด้วยอย่างดีเนาะแต่เหมือนบางคนอยากที่ต้องการเงินมากกว่านี้หรือความมั่นคงมากกว่านี้ กองนี้ไม่ต้องกลัวมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่คอยที่จะทำให้คุณปวดหัวหรือว่าเป็นกังวลเนาะ อืม จริงด้วยมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจมีเรื่องที่จะต้องขัดแย้งกันเสียใจกองเนี้ย สถานการณ์ช่วงนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรถึงมันจะมีบางช่วงที่มันขัดแย้งแต่มันก็จะมีอาจจะเป็นคู่รักคุณเนี่ยคอย support หรือว่าเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยคอยช่วยเหลือเวลาคุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือคุณทุกข์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคู่นะกองนี้ ก็มีแล้วก็เด่นเรื่องเด็ก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นคู่ เออ กะแผนที่คุณวางไว้ จะเป็นไปได้อย่างดีเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินแม้ ในสถานการณ์ช่วงนี้มันจะไม่ได้ดังใจนักเท่าไหร่ อืม มีความทุกข์จริงๆทุก มีความทุกข์ในใจเนาะแต่คุณจะมองหาช่องทางดีๆเพื่อที่จะทำให้จิตใจคุณดีขึ้นได้เนาะเออ หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นบางคนจะได้รับเงินก้อนใหญ่เนาะหรือว่าได้รับเงินก้อนแน่นอนเอ่อ อาจจะได้รับโชคลาภทางการเงินเนาะ ประมาณนี้นะคะ